เชื่อเหมือนกันนะคะว่านี่น่าจะเป็นความฝันของใครหลาย ๆ คนนะ มาอยู่ในโลกของใต้ท้องทะเลแบบเราดูสิ โอ้โห แสงกระสือเอ้ยไม่ใช่ ตอนนี้เราสองคนอยู่ที่สถาบันวิทยาศาสตร์ทางทะเลมอบูรพา นี่ก่อนอื่น ไปซื้อบัตรเข้าไปชมกันเลย ราคาถูกมาก ราคาไม่ถึงร้อยอ่ะน้องๆ แต่เราได้ความรู้แล้วก็ได้ภาพสวยๆแบบเนี้ยถือว่าคุ้มมากๆเลย ดูเจ้าพวกนี้สิ มีแสงส่องลงมาผ่านตัวสวยมากๆ ดูน้องกำลังดำผุดดำว่าย บอกเลยนะว่าขนาดวันนี้เป็นวันธรรมดา คนยังเยอะเลย นี่ดูเจ้าปลาไหลไฟฟ้าตัวนี้ไม่ใช่ปลาไหลไฟฟ้าปลาไหลอะไรสักอย่างหนึ่งจำชื่อไม่ได้แล้วชื่อยาวมากเลยยากด้วย เอาเอามีคนซนนะดูสิเขาไม่ได้ให้เอามือจุ่มเอ้ย จุ่มได้ค่ะ เพราะว่าบริเวณนี้มันเป็นที่ที่ให้เราสัมผัสน้องๆใต้ท้องทะเลได้ไงล่ะ โซนนี้ก็ให้ความรู้เกี่ยวกับน้องฉลามตั้งแต่อยู่ในท้องของแม่ จนโตขึ้นมา ว้าวดูสิได้แบบ เข้าใต้ท้องทะเลแบบจริงๆ เข้าใกล้น้องๆ ดูสิน้องฉลามก็ว่ายอยู่บนหัวเราแบบนี้เลยอะแล้วส่วนมากนะจะบอกเลยว่าพ่อแม่ผู้ปกครองอะชอบพาน้องๆหนูๆมาดู เพราะว่ามันเป็นกิจกรรมที่ครอบครัวน่ะน่าพาเด็กๆมาเดินจริงๆนะ เพราะว่าน้องๆตื่นเต้นขนาดเรายังตื่นเต้นเลยอะทุกคนดูนี่สิว้าวมันสวยมากสวยจริงๆ เราอยู่ใต้ท้องทะเลอะและนี่เราสองคนจะพามาดูปลาตัวที่ดุที่สุดในนี้แน่ อ้าวถ่ายมาหาฉันทำไมเนี่ย